McLaren Elva สองพันยี่สิบหก รุ่นพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสะท้อนความสุดขั้วของเทคโนโลยี การออกแบบและปรัชญาน้ำหนักเบาของแบรนด์อังกฤษอย่างเต็มตัว ยังคงยืนหยัดในความเป็นโรดสเตอร์เปิดประทุนไร้กระจกบานหน้า แต่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยขึ้นทั้งด้านวิศวกรรม อากาศพลศาสตร์ และประสบการณ์การขับขี่ระดับไฮเปอร์คาร์ที่ไม่เหมือนใคร Elva สองพันยี่สิบหก นำเสนอแนวคิดขององค์การเชื่อมต่อผู้ขับกับถนนอย่างบริสุทธิ์ที่สุด ผ่านตัวถังโมโนคอกคาร์บอนไฟเบอร์แบบใหม่ที่แข็งแรงขึ้น เบาขึ้นและสะท้อนงานฝีมือที่ปราณีต่อยิ่งกว่าเดิมในทุกพื้นผิว ทุกเส้นสายและทุกองค์ประกอบที่ได้รับการขึ้นรูปอย่างพิถีพิถันเพื่อดึงสมรรถนะระดับสูงสุดออกมาให้ได้ โดยไม่สูญเสียความโฉบเฉี่ยวหรือความเป็นไอคอนของรถตระกูล Ultimate Series แต่อย่างใด รูปลักษณ์ภายนอกของ McLaren Elva สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความเป็นโรดสเตอร์สไตล์เปิดโล่งไร้กระจกแบบดั้งเดิม ใช้เทคโนโลยี AAMS ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้สามารถสร้างกำแพงลมที่มีเสถียรภาพมากกว่าเดิม ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นคงแม้ในความเร็วสูงระดับไฮเปอร์คาร์ เส้นสายด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูเฉียบคมขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีช่องดักลมที่ไหลผ่านภายในตัวถังเพื่อลดแรงยก และเพิ่มแรงกดให้ด้านหน้าแนบถนนมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix รุ่นล่าสุดมีรูปทรงเรียวยาวตัดด้วยดีไซน์ที่เน้นมิติ สาม มิติ ทำให้ด้านหน้าของรถดูดุดันล้ำสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถจดจำได้ทันที ด้านข้างของ Elva สองพันยี่สิบหก ยังเป็นหนึ่งในส่วนที่โดดเด่นที่สุด เส้นสายลู่ลมที่ถูกปั้นขึ้นด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง ช่องรับอากาศขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่หลังประตูช่วยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ วี แปด ทวินเทอร์โบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชุดล้ออลูมิเนียมน้ำหนักเบาแบบใหม่ขนาด ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นิ้วถูกพัฒนาขึ้นโดยคำนึงถึงการลดแรงต้านลมและความแข็งแรงเป็นพิเศษ ขณะเดียวกันยางสมรรถนะสูงรุ่นใหม่ที่ถูกปรับจูนเฉพาะสำหรับ Elva ช่วยให้การเกาะถนนและการตอบสนองของพวงมาลัยเฉียบคมขึ้นในทุกสภาพถนน ส่วนท้ายของรถได้รับการออกแบบให้เป็นจุดดึงดูดสายตาไม่แพ้ด้านหน้า ชุดไฟท้ายเลดทรงเรียวที่วางตัวเหนือดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์ขนาดใหญ่ช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้ด้านหลังดูสปอร์ตอย่างล้ำสมัย และยังทำงานร่วมกับปีกหลังแบบ active ที่สามารถปรับระดับได้ตามการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแรงกดในโค้ง การช่วยเบรกด้วยระบบแอร์เบรกหรือการลดแรงต้านเพื่อเพิ่มความเร็วบนทางตรง ทุกอย่างประสานกันอย่างลงตัวเพื่อดึงสมรรถนะสูงสุดของรถให้ออกมาได้ในทุกสถานการณ์ หัวใจหลักของ McLaren Elva สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ทวินเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่ถูกปรับแต่งให้ตอบสนองเฉียบคมกว่าเดิม ให้พละกำลังมากกว่า แปดร้อยยี่สิบห้า แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงที่ลากยาวต่อเนื่อง ส่งกำลังผ่านเกียร์คลัตช์คู่ เจ็ด สปีดที่ปรับอัตราทดใหม่เพื่อให้การเร่งทำได้ดุดันและลื่นไหลกว่าเดิม การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วเหมือนรถแข่ง และพลังที่ปล่อยออกมาถูกถ่ายทอดสู่ล้อหลังด้วยระบบควบคุมแรงยึดเกาะที่ฉลาดขึ้น ทำให้รถสามารถทะยานจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาที่สั้นระดับซูเปอร์ไฮเปอร์คาร์ พร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่ถูกปรับจูนให้มีเอกลักษณ์ดังก้องชัดเจนแบบไฮเปอร์สปอร์ตเต็มรูปแบบ โครงสร้างตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์แบบโมโนเซลรุ่นใหม่เบากว่ารุ่นก่อนแต่แข็งแกร่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลให้การควบคุมรถทำได้อย่างเฉียบคม คมกริบและมีความมั่นใจทุกจังหวะระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกที่ถูก refresh ใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพลิกเลี้ยวด้วยความเร็วสูง การเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือการเข้าโค้งบนถนนที่ผิวไม่เรียบ ระบบจะสามารถปรับตัวได้ทันทีเพื่อรักษาการยึดเกาะและสมดุลของรถให้ดีที่สุด ขณะที่ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกแบบใหม่มีขนาดใหญ่และทนความร้อนสูงขึ้น รับมือกับสมรรถนะอันรุนแรงของรถได้อย่างสบาย ภายในห้องโดยสารของ McLaren Elva สองพันยี่สิบหก สะท้อนความพิถีพิถันของงานฝีมือสุดประณีต ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แบบลวดลายใหม่ หนังและอัลกันตาราคุณภาพสูงที่ตัดเย็บด้วยมืออย่างละเอียด เบาะแบบสปอร์ตน้ำหนักเบารุ่นใหม่ถูกออกแบบมาให้โอบกระชับผู้ขับแต่ยังคงความสบายสำหรับการขับขี่ระยะไกล แผงหน้าปัดดิจิทัลแบบโค้งช่วยให้ผู้ขับมองเห็นข้อมูลชัดเจนแม้ในสภาพแสงจ้า ขณะที่หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ถูกปรับอินเทอร์เฟซให้ใช้งานง่ายขึ้น รองรับฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างครบถ้วน หนึ่งในรายละเอียดที่ทำให้เอลวาแตกต่างจากซูเปอร์คาร์ทั่วไปคือการสร้างสภาพแวดล้อมการขับขี่แบบเปิดโล่งอย่างแท้จริง แม้ไม่มีหลังคาหรือกระจกหน้าแต่ระบบ AAMS จะช่วยควบคุมทิศทางลมเพื่อให้ลมไม่ปะทะผู้ขับมากเกินไป ทำให้สามารถขับที่ความสูงระดับไฮเปอร์คาร์ได้อย่างมั่นใจ ให้ความรู้สึกอิสระเสรีและยกระดับความสนุกในการขับมากกว่ารถซูเปอร์คาร์ทั่วๆไป McLaren ยังให้ความสำคัญกับความเป็นไอเทมสะสมในรุ่น Elva สองพันยี่สิบหก ด้วยแนวคิดการผลิตจำนวนจำกัดที่ลูกค้าสามารถสั่งปรับแต่งได้แทบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังลวดลายพิเศษ วัสดุภายในแบบสั่งทำเฉพาะชุดแต่งพิเศษ หรือแพ็กเกจน้ำหนักเบาที่ช่วยลดน้ำหนักรวมลงได้อีกกว่าเดิม เพื่อให้เจ้าของแต่ละคันเป็นเจ้าของรถที่ไม่มีคันไหนเหมือนกันบนโลก สรุปแล้ว McLaren Elva สองพันยี่สิบหก คือไฮเปอร์โรดสเตอร์ไร้กระจกที่ผสานความล้ำสมัยทางเทคโนโลยีเข้ากับความรู้สึกการขับแบบดิบบริสุทธิ์ ตัวรถถูกพัฒนาทั้งในด้านอากาศพลศาสตร์ เครื่องยนต์น้ำหนักและการออกแบบเพื่อให้เป็นหนึ่งในรถที่มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจที่สุดของยุคใหม่ ผู้ที่ได้ครอบครองไม่เพียงแต่ได้รถที่มีสมรรถนะสูงสุด แต่ยังได้ผลงานศิลปะทางวิศวกรรมระดับตำนานที่สะท้อนจิตวิญญาณของ McLaren อย่างแท้จริง